ตัวพระอุโบสถนะคะเขาตั้งอยู่บนเรือจำลองสุพรรณหงส์ค่ะ ด้านบนชั้น 16 นะคะ เป็นจุดชมวิวที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเมืองศรีสะเกษแบบ 360 องศาเลยค่ะ ทุกคนดูเยอะมาก ฉลามแว้น ชดา อันยองค่ะทุกท่านค่ะเวลาดีเวลาเดิมวันเสาร์แบบนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเที่ยวไม่ซ้ำทาง <laughs> กลับมาพบกับน้องนีนคนดีคนเดิมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอน ในวีคนี้ค่ะ สัปดาห์นี้นีนยังพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่ภาคอีสานค่ะ แต่ว่าจะเป็นอีสานตอนใต้นั่นเอง จังหวัดที่นีนพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ นั่นก็คือจังหวัดศรีสะเกษเจ้า นี่ต้องเป็นศรีสะเกษเด้อหรือเปล่าเนาะที่แรกนะคะ มาทั้งทีก็ต้องมาวัดค่ะนินจะพาทุกคนไปเจอความแปลกตาที่วัดพระธาตุสุพรรณหงษ์วัดนี้นะคะเขาบอกว่ามีพระอุโบสถตั้งอยู่บนเรือ แล้วเรือก็ตั้งอยู่บนน้ำอีกที จะเป็นยังไงแปลกตาแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูค่ะ และที่ที่สองนะคะ หลังจากนั้นเรายังไม่พ้นจากน้ำจะพาไปเจอปลาอันมากมายแหวกว่ายอยู่ในท้องน้ำเพราะนินจะพาทุกคนไปที่ศรีสะเกษอควาเรียมค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่แรกของอีสานตอนใต้ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนี้นั่นเอง และที่สุดท้ายนะคะ นินจะพาไปเจอความสวยงามและรู้จักคนศรีสะเกษและจังหวัดศรีสะเกษให้มากยิ่งขึ้น ที่หอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ ที่นี่นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับคนศรีสะเกษมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมติดตามกันได้นะคะ เพราะวันนี้นินพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวในธีม ศรีสะเกษเด็ดสระตีอู้ โปรดิวเซอร์ใช้คำได้แบบว่าเด็ดสระตีจะเด็ดแค่ไหนไปกันค่ะกับเที่ยวไม่ซ้ำทาง เย้ ทุกคนค่ะถึงที่แรกกันแล้วค่ะ เอาฤกษ์เอาชัยเปิดทริปเที่ยวไม่ซ้ำทางในเสาร์นี้นะคะนินอยู่ที่วัดพระธาตุสุพรรณหงษ์ค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะ อย่างที่นินบอกคือพระอุโบสถของเขาเนี่ยตั้งอยู่บนเรือค่ะ แล้วเรือเนี่ยตั้งอยู่ในน้ำอีกที ภาพจะเป็นยังไงยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ ทุกคนดูนี่ค่ะ สวยมากตัวพระอุโบสถนะคะเขาตั้งอยู่บนเรือจำลองสุพรรณหงส์ค่ะขนาดความกว้าง 5 เมตรค่ะแล้วก็ยาว 13.6 เมตรนะคะที่นี่นะคะเขาไม่ได้มีแค่ตัวพระอุโบสถหรือว่ามีแค่วัดเท่านั้นนะคะที่นี่เขายังมีตลาดด้วยวัดนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ใจกลางชุมชนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆวันชาวบ้านเขาก็จะเอาของมาขายมาตั้งตลาดโบราณกันที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะคะเขาก็จะมีการตักบาตรด้วยนะตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปใครสนใจเนี่ยหรือว่าอยากมาเที่ยวนินแนะนำลองมาช่วงแบบว่าวันอาทิตย์ดูนะคะเผื่อจะได้มีการตักบาตรแล้วก็ได้ตักบาตรด้วยนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขามีการให้อาหารปลาได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน ตอนนี้นะคะนินพาทุกคนขึ้นมาอยู่บนเรือสุพรรณหงส์แบบจำลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะด้วยความเชื่อของคนอีสานหรือว่าความเชื่อของที่นี่นะคะเขามีการเอามาผสมผสานที่นี่ด้วยนะคะอย่างทางเข้าเราจะเห็นองค์พญานาคคือตัวใหญ่มากเป็นทางเข้าจนมาถึงตรงนี้ค่ะส่วนที่เป็นตัวเรือนะคะเขามีการตกแต่งที่สวยมากค่ะทุกคนดูสิคะตัววัดตัวอุโบสถอ่ะเขาจะมีความสีแดงสีทองซึ่งดูแล้วสวยมากด้านในก็จะมีองค์พระประธานนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระด้านในกันค่ะนินอยากชวนทุกคนดีกว่าค่ะว่าอย่างที่นี่น่ะเคยพูดไปในหลายๆเทปเรื่องไลฟ์สไตล์หรือว่าการท่องเที่ยวแบบใหม่ที่จะช่วยรักโลกมากขึ้นแล้วก็เป็นการเที่ยวแบบยั่งยืนมากขึ้นนะคะอย่างวันนี้เรามาวัดใช่ไหมปกติอะความเชื่อของคนไทยก็จะต้องจุดธูปจุดเทียนในการบูชาหรือว่าการทำความเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ค่ะนินอยากเชิญชวนทุกคนนะคะว่าถ้าใครไปวัดเนี่ยอยากเชิญชวนให้แบบไม่จุดธูปจุดเทียนกันนะคะเพราะว่ามีหลายๆวัดเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้กันนะเอามาหมุนเวียนใช้ได้ใหม่ด้วยนะคะแล้วก็เวลาเราจุดธูปจุดเทียนเนี่ยควันหรือว่าความร้อนหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดจากกระบวนการเนี้ยมันจะทำให้โลกเราร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสามารถแค่เล็กๆน้อยๆค่ะวิธีการเหล่านี้ที่เราลดลงไปนินถือว่ามันเป็นการช่วยลดโลกร้อนได้อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าไปสักการะบูชาพระพุทธรูปกันนะคะแล้วเดี๋ยวนินจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินเล่นรอบวัดค่ะไปค่ะ ตอนนี้นินเข้ามาในบริเวณที่เป็นตลาดโบราณนะคะที่จะมีพี่ๆแม่ๆเขามาขายของที่นี่นะคะ สวัสดีจ้า นี่เป็นผ้าทอผ้าเอ่ยสวัสดีจ้า
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกเกลือยูสุโดยเชฟมิชลิน
ฮัจฉาฮัจฉาฮัจฉา มาถึงที่ที่ 2 แล้วค่ะกับศรีสะเกษเด็ดสระตี่ค่ะนี่เลยศรีสะเกษอควาเรียมนะคะ อย่างที่นี่บอกไปว่าที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำแห่งแรกของอีสานใต้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า เพราะว่านินก็ไม่แน่ใจว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ดูได้ชมบ้าง แต่เขาบอกว่าแสดงพันธุ์สัตว์น้ำทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มเลย นินจะพาทุกคนดำดิ่งไปใต้น้ำกันครับผม เข้ามาด้านในแล้วค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีค่าเข้าค่ะ ผู้ใหญ่ 30 บาท เด็ก 20 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กอ่ะต่ำกว่า 100 เซนติเมตรนะคะ เข้าฟรีค่ะ ผู้สูงอายุคนพิการพระสามเณรนะคะ เข้าฟรีหมดเลยค่ะ และที่นี่นะคะหยุดทำการทุกวันจันทร์ค่ะ เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ที่นี่มีการแสดงโชว์ด้วยนะคะ การให้อาหารสัตว์น้ำค่ะ ซึ่งเขาจะแสดงโชว์ทุกๆบ่าย 2ของทุกวันค่ะ แต่ว่าวันนี้นินจะไม่ได้แบบว่านั่งดูนะ แต่ว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปดูปลาในแต่ละที่ว่าวิเขามีการแสดงแบบพันธุ์ปลาอะไรบ้าง แล้วเขายังบอกว่าสายพันธุ์ที่นี่นะคะ มีน้ำจืดทั้งหมด 50 สายพันธุ์ แล้วก็น้ำเค็มทั้งหมด 10 สายพันธุ์นั่นเองค่ะ ต้องสนุกมากแน่ๆ เอาล่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปสนุกกันดีกว่าค่ะไป ทุกคนดูเยอะมาก ฉลามแว้น ทุกคนคะนีนพาทุกคนมาในอุโมงค์ปลาค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นอุโมงค์สั้น ๆนะคะทำให้เราเห็นว่าปลาเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์มาก อย่างข้างหลังนี้นะทุกคนจะเห็นไหมคะว่าเขาแบบเหมือนมีการสร้างพญานาคขึ้นมาด้วย เป็นการจำลองเห็นไหมคะ feel เป็นเมืองจำลองที่อยู่ในตู้ปลาอะไรแบบนี้นะ เหมือนเป็นเมืองใต้บาดาลประมาณนั้นนะคะนินว่าถ้าใครนะคะมาที่ศรีสะเกษแห่งนี้แล้วไปเที่ยววัดมาแล้วเหมือนนินเมื่อเช้านะคะแล้วอยากหาที่ท่องเที่ยวแบบเย็นๆเดินเพลินๆแล้วได้ความรู้อีกนะ ที่นี่เลยค่ะศรีสะเกษอควาเรียมนะคะ แต่ว่าความพิเศษของศรีสะเกษอควาเรียมมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะนอกจากที่เราจะได้เดินชมปลาได้รู้จักพันธุ์ปลาได้เจอปลาน้ำจืดน้ำเค็มมากขึ้นแล้วเนี่ยเรายังมีสวนสาธารณะรอบนอกด้วยค่ะ เพราะว่าศรีสะเกษอควาเรียมแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในสวนสาธารณะนั่นเองเดี๋ยวนี้จะพาเพื่อนเนี่ยไปเดินเล่นกันอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเบรกถัดไปค่ะ
และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ ผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับทุกคนผมโจวี่นะครับเที่ยวไม่ซ้ำทางและปตทในสัปดาห์นี้จะพาทุกคนมาท่องเที่ยวสถานที่ที่มีเรื่องราวในทางประวัติศาสตร์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและที่นี่ยังเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรใช่แล้วครับที่นี่ก็คือบึงสีไฟนั่นเองครับ
ปัจจุบันนะครับบึงสีไฟมีพื้นที่ประมาณ 5,400 ไร่ เป็นบึงที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ ครอบคลุมพื้นที่ 5 ตำบลด้วยกัน ได้แก่ตำบลในเมือง ตำบลท่าหลวง ตำบลเมืองเก่า ตำบลโรงช้าง และตำบลคลองกระเชน เมื่อปีพุทธศักราช 2556 บึงสีไฟได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้ง ทำให้น้ำในบึงแห้งขอด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2560 เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณเกาะกลางบึงสีไฟ สาเหตุก็มาจากวัชพืชแห้งทับถมกันเป็นเวลานานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระบรมราโชบายในการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั่วประเทศ บึงสีไฟก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับการปรับปรุงฟื้นฟู และพัฒนาให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งครับ
ซึ่งแผนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่ในบึงสีไฟแห่งนี้จะมีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ ผมได้ยินมาว่าไม่ได้สวยงามแบบนี้มันเคยเกิดปัญหามาก่อนปัญหาที่ว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ ปัญหาภัยแล้งเข้ามา มันก็ทำให้เกิด ที่ว่าเชื้อไฟเกิดขึ้นเนื่องจากมีสภาพแวดล้อมที่เป็นบึงและมีหญ้า
อืม
ขึ้นรกมาเป็นเวลานาน
อืม
เกิดแห้งแล้วมันก็จะเกิดเป็นแก๊สเหมือนป่าพุนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเกิดไฟไหม้ไฟไหม้นานมากทีนี้ในหลายวันจนเกิดหมอกควันเต็มไปหมด
ครับ โห
ครับ หลังจากนั้น พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระราชินีได้ทรงเสด็จกลับจาก พระราชกรณียกิจครับนั่งฮอผ่านมาตรงนี้
อืม
ก็เลยทรงเห็นว่าตรงนี้น่าจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนา เป็นที่เก็บน้ำรับน้ำแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวไปในตัวเพราะคนสนใจจังหวัดพิจิตร
ครับนอกจากนี้ สภาพน้ำก็มีการบำบัดแล้วก็มีการใช้เครื่องตรวจวัดคุณภาพน้ำอยู่ตลอดเวลาอยากให้เล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ถูกต้องครับ ครับครับ ครับ ครับเริ่มแรกที่ว่าเนี่ยก็คือขุดลอกให้มีน้ำไม่ตื้นเขินเอาวัชพืชออกนะครับอันดับที่สองนะครับเราก็
อืม
มีระบบน้ำพุที่จะให้
บำบัดไปในตัว
บำบัดน้ำนอกจากนั้น
ครับ
พจ.ก็จะให้ระบบ เรียกว่าอินทรีย์บำบัดก็คือพวกจุลินทรีย์ต่างๆ
อืม
ที่เรากำลังจะจัดทำหัวเชื้อจากอะไรต่างมาบำบัดที่นี่ครับ
อืม ครับ อืม
ให้มีน้ำมันสะอาด ปกติน้ำมันก็ไม่เสีย แต่คุณภาพน้ำมันอาจจะมีความเข้มของสารอินทรีย์ไปเยอะเพราะว่ามันแห้งลงเวลาหน้าแล้งแล้วที่เราจะทำถาวรเนี่ยก็คือเราจะทำระบบ
ครับ อืม
เบนน้ำจากแม่น้ำเข้ามา
อืม
แล้วก็จะทำระบบชลประทานเข้ามาในนี้ครับ
อืม
เพื่อที่จะหมุนเวียนน้ำให้มีน้ำถ่ายเทครับเนี่ยคือ
อืม อืม
ที่ตั้งใจไว้ที่จะทำเพื่อสภาพแวดล้อมเพื่อคนพิจิตรและคน
อืม ครับ
ของประเทศไทยเรา
ใช่ครับ
ในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่บึงสีไฟถือว่าเป็นภารกิจหลักของโครงการพัฒนาพื้นที่บึงสีไฟ มีการสร้างสนามแข่งขันจักรยานระดับนานาชาติ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อสนามจักรยานสราญเจ็ดมงคลสุข อันมีความหมายว่าสนามจักรยานเป็นสถานที่ทำให้ใจสำราญเป็นมงคลและสุขสบาย นอกจากนี้แล้วในช่วงแดดร่มลมตกนะครับ จะมีประชาชนจำนวนมากมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมานั่งรับประทานอาหาร หรือจะมาออกกำลังกายกันกับครอบครัว แต่ที่นิยมสุดๆเลยก็คือการปั่นจักรยานนั่นเองแหละครับ อีกหนึ่งจุดที่ต้องห้ามพลาดเลย ถ้าเที่ยวที่บึงสีไฟก็คือการไปเที่ยวชมการศึกษาเกี่ยวกับบัวหลากหลายสายพันธุ์กันที่อุทยานบัว ต้องบอกว่ามีขนาดใหญ่มากจริงๆครับ ในช่วงปีใหม่ หากใครยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปท่องเที่ยวที่ไหน ผมขอแนะนำให้มาเที่ยวกันที่บึงสีไฟ จุดท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิจิตร เมืองชาละวันแห่งนี้รับประกันว่าต้องประทับใจอย่างแน่นอนครับ
ในครั้งหน้าผมโจอี้เที่ยวไม่ซ้ำทางและปตทจะพาทุกคนไปติดตามโครงการดีๆที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรแห่งนี้ครับ
บึงสีไฟกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆที่ไม่ใช่แค่ชื่อที่อยู่ในคำขวัญแล้วอะค่ะที่เห็นได้ชัดคือเรื่องของเศรษฐกิจค่ะโดยรอบร้านค้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะที่กระตุ้นการใช้จ่ายของผู้คนแล้วก็เรียกว่ามีที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพ มีการค้าขายนะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีในพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าอยู่หัว
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมภาพยนตร์สั้นโครงการตามพระบรมราโชบายด้านการพัฒนาแหล่งน้ำทั่วประเทศได้ทาง YouTube PTT Channel ครับทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะนินได้ออกมานอกอควาเรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่ารอบๆอควาเรียมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสวนสาธารณะค่ะทุกคน ซึ่งสวนสาธารณะและก็อควาเรียมนะคะ ตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำแล้วตรงนี้นะคะก็สามารถมาเดินเล่นได้ปั่นจักรยานได้นะคะ มาเที่ยวเล่นแบบว่าชมความเขียวของธรรมชาติได้นั่นเองค่ะ ที่สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนกับศรีสะเกษเด็ดสระตี่จ้า นี่คือหอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติค่ะทุกคนค่ะดูค่ะ สูงชะลูดมากหอคอยนี้นะคะ สูงถึง 16 ชั้นเลยค่ะ แล้วชั้นบนสุดนะคะ จะเป็นจุดชมวิวที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเมืองศรีสะเกษแบบ 360 องศาเลยละค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีการจัดแสดงโชว์ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้วิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมของคนศรีสะเกษนะคะ อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับศรีสะเกษให้เราได้รู้จักเพิ่มเติมกันบ้าง ไปค่ะ ตอนนี้นะคะนีนได้เข้ามาในหอคอยศรีลำดวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหอคอยนี้อย่างที่บอกว่าจะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับชาวศรีสะเกษมากยิ่งขึ้น หรือว่าจังหวัดศรีสะเกษมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วในโซนนี้นะคะจะเป็นการจำลองให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมในสมัยนั้น ซึ่งปราสาทหินของที่นี่เนี่ยได้อิทธิพลมาจากขอมค่ะ เพราะว่าขอมเนี่ยถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านในสมัยนั้นนะคะ และรวมไปถึงจุดที่สำคัญที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษก็คือด้านหลังนี้ค่ะทุกคน นี่คือการจำลองปราสาทสระกำแพงใหญ่ค่ะ ซึ่งปราสาทสระกำแพงใหญ่นี่เองแหละค่ะที่เป็นจุดกำเนิดของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งผู้ที่สร้างนะคะคือเจ้านางศรีสะเกษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดก็เลยตั้งชื่อศรีสะเกษตามชื่อเจ้านางที่เป็นคนสร้างปราสาทนี้ขึ้นมานั่นเอง นี่ค่ะทุกคนตอนนี้พาขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วดูวิวสิคะสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะด้านบนชั้น 16 นะคะ เป็นจุดชมวิวที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นเมืองศรีสะเกษแบบ 360 องศาเลยค่ะ แล้วก็ในแต่ละทิศเนี่ยคือเขาก็จะมีบอกมีป้ายบอกแบบนี้นะคะว่าทิศนี้คือทิศอะไร ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ แล้วก็เขาจะมีการบอกว่าที่เรากำลังมองอยู่ด้านหน้าของเรามีอะไรบ้าง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนคะวันนี้จัดแน่นจัดเต็มศรีสะเกษเด็ดสระติอย่างที่พูดไหมคะวันนี้นะคะนินพาทุกคนไปรู้จักกับจังหวัดศรีสะเกษมากมากมากเลยเราไปทั้งหมด3ที่ด้วยกันนินว่าครบรสมากเลยนะที่แรกค่ะเราก็ไปสงบจิตสงบใจนะคะที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ค่ะวัดนี้สวยมากเขาใส่ detail ตั้งแต่พระอุโบสถเองนะคะหรือว่าตัวเรือที่เขาปั้นขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นนะคะนินก็พาเพื่อนๆเนี่ยเดินทางมาต่อนะคะที่ศรีสะเกษอควาเรียมค่ะทำให้เราได้เห็นพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายมากเลยแล้วก็ตรงนั้นน่าถือว่าเป็นที่เล่นเดินเพลินๆได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งเย็นแล้วก็มีความรู้ให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ของสัตว์น้ำนั่นเองค่ะและหลังจากนั้นนะคะนินพาทุกคนมาที่หอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติค่ะตรงนี้คือโอ้โหได้รู้จักศรีสะเกษมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะคะถ้าพูดถึงเมืองศรีสะเกษนินไม่ได้รู้จักว่าปราสาทหินเป็นยังไงแล้วสิ่งที่นินสนใจมากๆเลยคือเรื่องปราสาทหินค่ะสวยมากแต่ก่อนจะลาจากกันไปนะคะทุกคนค่ะนินอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยให้มาเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์ใหม่ค่ะคือไลฟ์สไตล์แบบ low carbon ค่ะทุกคนเป็นการท่องเที่ยวแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้น้อยที่สุดค่ะซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่เองนะคะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโลกร้อนค่ะซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราปล่อยก๊าซออกมาใช้ความร้อนนะคะจุดธูปจุดเทียนหรือแม้กระทั่งการใช้พาหนะอย่างรถยนต์อะไรแบบนี้ก็ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าการที่เราใช้รถเนี่ยมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะคะแต่ว่าในบางอย่างที่เราเลี่ยงได้เนี่ยเราลองเลี่ยงดูค่ะอย่างวันนี้เนี่ยนินก็มีการเที่ยวแบบไลฟ์สไตล์แบบ low carbon เช่นกันอย่างตอนไปวัดนะคะเราก็เลือกที่จะไม่จุดธูปจุดเทียนนินเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยมีกำลังเขาเรียกว่าอะไรนะมีศรัทธาแรงกล้ายังไงเนี่ยพรที่เราขอจะต้องไปถึงท่านอย่างแน่นอนนะคะหรือแม้กระทั่งการที่เรามาสวนสาธารณะค่ะทุกคนเราใช้แรงของเราในการเดินปั่นจักรยานเอยเรือเป็ดเอยแบบนี้นะมันก็เป็นการเที่ยวอีกแบบหนึ่งที่ลดการใช้พลังงานเหล่านั้นนะคะทำให้ลดการเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะและที่สำคัญนะคะยิ่งเราเที่ยวแบบธรรมชาติมากเท่าไหร่ใจเราก็จะยิ่งอินในธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนินเชื่อว่ามันอาจจะดูเป็นจุดที่ใหญ่มากในการแก้ไขแต่เราแค่แบบแค่เล็กๆเหล่านี้ค่ะนินเชื่อว่าสุดท้ายแล้วไม่มากก็น้อยมันจะต้องเกิดผลอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะและในวันนี้นะคะนินใช้งบไปเพียงแค่ ใครอยากตามนินมาเที่ยวไม่ซ้ำทางแบบนี้นะคะสแกน QR code ได้เลยนี่ใครสแกนไม่ทันนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะให้ search ใน Facebook นะคะว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางรับรองว่าจะได้เห็นที่เที่ยวอีกหลายที่มากที่รอให้คุณไปเที่ยวไม่ซ้ำทางอยู่ค่ะอย่าลืมนะคะเที่ยวไม่ซ้ำทางทั้งทีเที่ยวแบบ low carbon กันด้วยนะในครั้งนี้นี่ลาไปก่อนแล้วอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ค่ะจะเจอนีหรือพี่โจอี้ต้องติดตามกันนะคะไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Amarin Tiwi.